คลังเตรียมช่วยเหลือผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ เตรียมเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ขอรับเงิน 5,000 บาท สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลเปิดมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ www.เราไม่ทิ้งกัน.com เท่านั้น ล่าสุดทางภาครัฐก็ได้ทยอยส่งข้อความ SMS แจ้งผลการคัดกรองแก่ผู้ที่ลงทะเบียน โดยหลายรายได้รับข้อความ SMS แจ้งมาว่าไม่ได้รับสิทธิ์ จนทำให้ผู้ที่ลงทะเบียนหลายรายไม่พอใจ จนเกิดแฮชแท็กทำไมไม่ได้ 5,000 ในทวิตเตอร์โดยทุกรายต่างก็ยืนยันว่าตนเองเดือดร้อน และได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 แต่ทำไมจึงไม่ผ่านการพิจารณา ขณะที่นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้เปิดเผยว่าสำหรับกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน 4.78 ล้านราย จะทยอยได้รับ SMS แจ้งผลการพิจารณาในช่วงวันที่ 11 ถึง 14 เมษายน 2563 โดยส่วนใหญ่ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากได้รับการดูแลผลกระทบจากโควิด -19 โดยรัฐบาลผ่านช่องทางอื่น เช่น ข้าราชการ ผู้รับบำนาญ ผู้ได้รับสิทธิประกันสังคม เกษตรกรเป็นต้น รวมทั้งกลุ่มที่ไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดไว้ เช่น นักเรียน นักศึกษา ซึ่งยังคงไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นหลักแหล่ง และส่วนหนึ่งได้รับการดูแลผ่านช่องทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือว่ากยศ. หรือกลุ่มที่ยังสามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ เช่น ผู้ค้าขายออนไลน์เป็นต้น นอกจากนี้เมื่อปิดรับลงทะเบียนและได้คัดกรองผู้ลงทะเบียนครบถ้วน ทั้งหมด 27 ล้านรายแล้ว จะเปิดให้มีช่องทางการอุทธรณ์ผลการพิจารณาสำหรับผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งผู้ที่ผ่านการอุทธรณ์ยังมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาครบทั้ง 3 เดือนเช่นเดิม เนื่องจากการให้เงินเยียวยาจะใช้วันลงทะเบียนในการเริ่มนับสิทธิ์ นายลวรณกล่าวนะคะ